ราคายางพาราวันนี้ดีขึ้นอีกหนึ่งวันประจำวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับราคาวันนี้นั้นก็ถือว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแทบจะทุกชนิดยางนั่นเองครับ จะมียางชนิดไหนปรับขึ้นมากหรือน้อยอย่างไร เดี๋ยวเราก็ไปรับชมกันนั่นเองครับ ก่อนไปฟังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นหวัดเล็กน้อย เสียงอาจจะขึ้นจมูกบ้าง ก็คงจะไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าถึงจะไม่สบายก็มาบอกกล่าวรายงานกันเหมือนเช่นเคยนั่นเองครับ ก็มาเริ่มดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ ห้าสิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ ราคาวันนี้นั้นก็คือเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสองบาทยี่สิบห้า สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม หกสิบเอ็ด บาท ปรับขึ้นมา สามสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบแปด บาท ก็คือมาดูที่ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ห้าสิบแปด บาท ปรับบวก สามสิบ บาท ราคาท้องถิ่น ห้าสิบห้า บาท ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสามบาทยี่สิบ สตางค์ ปรับขึ้นมา ยี่สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบ บาท ยี่สิบ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสดวันนี้ ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ ปรับบวก สิบเอ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง วันนี้ ยี่สิบเก้าบาทสามสิบสี่ สตางค์ ปรับบวก สิบสอง สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหกบาทสามสิบสี่ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สามสิบห้าบาทยี่สิบเจ็ด สตางค์ ปรับบวก สิบสาม สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบสองบาทยี่สิบเจ็ด สตางค์ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเจ็ดบาทยี่สิบสี่ สตางค์ ปรับบวก สิบสี่ สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบสี่บาทยี่สิบสี่ สตางค์นั่นเองครับ ตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลานั่นเอง ส่วนราคาท้องถิ่นในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่นั้น การซื้อขายจะได้ไม่เท่ากันก็คือซื้อซื้อขายแตกต่างกันออกไปในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่นั่นเองครับ ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยและหลายสาเหตุ และก็คุณภาพยางเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆด้วยนั่นเอง ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน สาม บาทนั่นเองครับ และเราก็จะไปดูตารางของราคาตลาดกลาง EUDR กันบ้าง และสุดท้ายก็คือตลาดต่างประเทศนั่นเองครับ ว่าทิศทางแนวโน้มในแต่ละตลาดแต่ละชนิดยางนั้นมีการปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรนั้น พี่น้องรับชมตามแนวนอนของโทรศัพท์กันได้เลยนะครับ